แป้งดีเศรษฐีโชค แป้งเมตตามหานิยม พบกันเร็วๆนี้ค่ะ
แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะและก็เป็นวันแห่งโชคลาภนะคะ วันแห่งความโชคดีนะคะของพี่น้องทั้งหมดเลยนะนี่เป็นการอวยพรด้วยนะคะพี่น้องคะนะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดวงนะคะซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่คืนนี้หลับให้สบายนะคะอย่าเครียดนะคะพี่น้องคะนะหลับให้สนิทนะคะไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพองค์ไหนก็แล้วแต่ที่พี่น้อง นะคะนับถืองี้ขอพรท่านได้เลยนะคะและก็ในวันนี้ป้าหมอก็ขอพรปู่นะคะ พญานาคนะคะขอตัวเลขนะสำหรับพี่น้องละนะ แน่บุญ นะคะนำพานะคะตัวเลขของ อ่าปู่พญานาคนะคะพี่น้องท่านไหนที่เห็นตัวเลขและจะเอาตัวเลขของปู่ที่ให้ในวันนี้นะคะ อ่ะไปเสี่ยงก็ไม่ได้ว่านะคะพี่น้องค่ะนะเออนะและก็ดูไม่เหมือนกันค่ะป้าหมอก็ดูอย่างหนึ่งพี่น้องก็ดูอย่างนึง <laughs> แล้วแต่ว่าปู่จะให้ใครค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะตอนนี้เบลล่าจุดได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องดูได้เลยนะคะประเดี๋ยวเนาะค่อยๆดูและถ้าไม่ชัดแบบไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวให้เบลล่านะคะ แคป นะคะแคปหน้าจอนะคะ ให้ ถ่ายให้ดูอีกทีนึงใน ชุมชนนะคะในชุมชนนะพี่น้องก็ดูได้นะว่าอย่างนั้นค่ะเราละในวันพรุ่งนี้เรามาดูนะคะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าเริ่มเดือนใหม่แล้วพี่น้องก็จะต้องดีค่ะและก็จะต้องเฮงค่ะว่าอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ใบแรกเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ราชา ราชาถ้วยนะคะพี่น้องค่ะนะและก็สามเหรียญค่ะนี่พี่น้องวันอาทิตย์และก็หกเหรียญค่ะพี่น้องค่ะอ่ะรู้สึกว่าไพ่ขึ้นดีค่ะและก็ไพ่ทัก ดาบสวมมงกุฎสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทำนายโดยรวมบอกว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ พี่น้องค่ะนะ โดยเฉพาะสามเหรียญนั้นเนี่ยมีเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ และเงินมาจากไหนมาจากกิจการการงานค้าขายมีกำไรหรือมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ พี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ป้าหมออนุญาตให้พี่น้องวันอาทิตย์เสี่ยงได้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้เลยนะ และก็โชคดีในเรื่องของเงินเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเงินที่มาจากความขอความช่วยเหลือผู้อื่นนะจากผู้อื่นหรือขอเครดิตนะคะ นี่สำหรับหกเหรียญนะคะ อันนี้ทำนายสบายๆ และก็ไพ่ทักนะคะ ดาบสวมมงกุฎพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไร เขาบอกว่าได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอถือว่าเฮงมากเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ โอเค ขอให้เฮงๆอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ อ่าสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์ The Sun อ่าไพ่ขึ้นดีนะคะ ตัวตนเนี่ยพี่น้องนะ The Sun นะคะ แล้วก็เก้า เก้าดาบแน่นะคะ ใบที่สาม Wheel of Fortune นะและก็ใบที่สี่นะคะ อัศวิน อัศวินถ้วยพี่น้องวันจันทร์ อันนี้เราทำนายสบายๆนะวันนี้เนาะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ ถ้าอยากจะมีโชคมีลาภ ลดในเรื่องความวิตกกังวลลง คืนนี้นอนให้หลับนะคะ ถ้าไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่น ไม่สบายก็ไม่ต้องซื้อค่ะพี่น้องค่ะนะ ถ้าหลับสนิทนะคะ พี่น้องนะจะฝันแม่น อ่า ฝันแล้วเราก็เสี่ยงโชคได้ว่างั้นซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันจันทร์ละค่ะนะคะ พบทางออกทางสว่างนะ มีโชคมีลาภเข้ามา โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นลดในตัวนี้ลงค่ะพี่น้องค่ะนะ ลดในตัวนี้ลงค่ะ คืนนี้นอนได้หลับนะ แล้วก็ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์หน่อย อธิษฐานจิตนะคะ พี่น้องเอาอย่างนั้นกันนะทำนายสบายๆค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะ มีแต่ความโชคดีค่ะ พี่น้องวันจันทร์ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ใบแรก Temperance นะใบที่สองว่าไงคะ ใบที่สองเจ็ดเหรียญนี่นะคะ ใบที่สาม The Magician นะคะ ใบที่สี่ แปด นะคะแปดถ้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ นะคะที่อยู่อาศัยบ้านช่องได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะและก็บางท่าน นะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็คือเดือนสุดท้ายนี่นะและก็มีเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาเหมือนกันนะคะคิดการวางแผนที่จะหาเงินลงมือทำได้เลยค่ะพี่น้องวันอังคารต่อไปนี้พี่น้องวันอังคารการเงินดีขึ้นนะคะดีขึ้นแต่ว่าไพ่ทักมีว่าพี่น้องวันอังคารบางท่านนั้นเนี่ยอาจจะเดินทางไกล ออกนอกพื้นที่หรือไปทำงานไกลๆต่างจังหวัดไกลๆหรือมีโอกาสไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องขานะสำหรับพี่น้องวันอังคารแต่ถามว่าไปแล้วดีไหมก็ไปแล้วดีแต่ว่าเราไม่อยากจะไปนะคะหรือเป็นห่วงคนข้างหลังอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าไปแล้วอนาคตของเราดี นะคะมีงานทำมีเงินเข้ามาป้าหมออยากให้พี่น้องวันอังคารไปนะคะอ่าไปแล้วเราจะดีนั่นเองค่ะไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังละค่ะอ่าเขาอยู่สบายดี <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะ นี่คือในลักษณะที่ตั้งดีนะคะอีกหนึ่งวันคือวันอังคารเนี่ยพี่น้องวันอังคาร ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนนี่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็เคลียร์งานยุ่งงานนะสำหรับ ห้า ไม้เท้านะคะเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยนะคะเรื่องยุ่งๆนะหายละนะอัศวิน นะคะ อัศวินเหรียญราชาไม้เท้านะเห็นไหมคะและก็ไพ่ทัก The World พี่น้องวันพุธกลางวันก็ดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะอะไรที่ยุ่งยุ่งนะคะก่อนหน้านี้ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องบริวารนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเคลียร์ได้หมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เคลียร์ได้หมดเลยค่ะและแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะ พอได้กินขนมว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะอย่างนี้นะพี่น้องวันพุธกลางวันก็ตั้งดีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะคะโดยไพ่ The World พี่น้องว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก่อนหน้านี้จะ มีปัญหาอุปสรรคหนักๆผิดหวังอย่างไรก็แล้วแต่นะคะแต่ขึ้นเดือนธันวาคมนี้พี่น้องจะดีมากเลยนะคะเฮงมากเลยนะคะเอาว่าอย่างนั้นนะความอุดมสมบูรณ์ก็จะกลับมาหาพี่น้องวันพุธกลางวัน เช่นเดิมค่ะสาธุเอาว่าอย่างนั้นอวยพรละนะอ่ะฉะนั้นพ่อหมอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบไหนก็คือ อ่าจักรพรรดิค่ะ และก็ นะคะ แปดไม้เท้านะคะแปดไม้เท้านะคะ และก็สี่เหรียญนะคะ และก็ไพ่ทักว่าไงคะ The Chariot สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ เออการงานเด่นมากเลยนะคะเริ่มเดือนใหม่นะคะการงานมั่นคงขึ้นการเงินก็มีการเก็บหอมรอมริบจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะดีทั้งสองเรื่องเลยนะคะพี่น้องค่ะขึ้นเดือนใหม่เนี่ยนะพี่น้องวันพุธกลางคืนและก็ไพ่ทักก็ดีค่ะเนาะยังคงเป็นอัศวินนักรบนะคะมีการเดินทางออกนอกพื้นที่ติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ อ่าในประเทศและต่างประเทศได้ด้วยหรือบางท่านอาจจะเดินทางไกลทำมาค้าขายทำงาน ถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ถือว่าเฮงแล้วก็โชคดีเหมือนกันนะคะโอเคนะคะพี่น้องคะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหน อ่าก่อนหน้านี้ฝืดเงินนะคะนี่ก่อนหน้านี้ฝืดเงินแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไปทำกิจทำการนะคะนี่และก็พี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงกับบริวารในครอบครัวนะคะบริวารในที่ทำงานนะคะและระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเล็กๆน้อยๆนะโดนนะเจ็บไม้เจ็บมือโดนของแหลมทิ่มแทงนี่อย่างนี้นะเป็นแผลเป็นอะไรนะคะพี่น้องขานะระมัดระวัง โดยเฉพาะในเรื่องของ อารมณ์นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องระงับอารมณ์ละนะไม่งั้นก็จะมีเรื่องไม่สบายใจกับบริวารนะคะและถ้าสมมติว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีทะเลาะกับใครเนี่ยจะเสี่ยงโชคไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องขานะ ไม่โอเคละในวันพรุ่งนี้ นะฉะนั้นนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาและก็จะมีโชคลาภครับถ้าพี่น้องวันพฤหัสนะคะเขาบอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะคะมีเรื่องมีราวกับใครไม่สบายใจกับใครโกรธกับใคร และก็ทะเลาะกันเนี่ยถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องคะมันจะไม่ถูกว่าอย่างนั้นฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติเรานะคะต้องการโชคลาภการเงินเข้ามาแบบคล่องๆนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวใจร้อนไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะโอเคขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ใบแรกเลยสองไม้เท้านะคะ ใบที่สองค่ะพี่น้องค่ะใบที่สอง อัศวินดาบ ใบที่สามค่ะสองดาบนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ทักว่ายังไงคะ ชัตริกค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะคะ เอ่อ จะมีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ไปแบบด่วนๆ สิ่งที่จะให้พี่น้องวันศุกร์ระมัดระวังก็คือเรื่องของขับรถอย่าเร็ว ระมัดระวัง อย่าใจร้อนนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่าไม่งั้นแล้วเราจะเกิดอุบัติเหตุเอาง่ายๆได้นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์และก็ สองดาบมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ให้พี่น้องวันศุกร์นั้นตัดสินใจเลือกอ่าว่าอย่างนั้นนะคะในการตัดสินใจจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะแต่มันจำเป็นต้องเลือกก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในกรณีไหนก็แล้วแต่ป้าหมออยากให้พี่น้องวันศุกร์นั้นเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะทิ้งในส่วนที่เราไม่เลือกแล้วก็ไม่ต้องเสียดายอันนี้เอาแบบกว้างๆกันนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นและก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะสุขภาพเอ็นข้อกระดูกและก็สายตาดวงตานะคะอ่าส่วนไพ่ทักชัตริกเนาะถ้าสมมติว่าพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ มีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอ่าอย่างเช่น เซ็นในลักษณะการ ค้ำกู้ อ่าหรือทำพันธสัญญาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะและก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมุติว่าจะตัดสินใจอะไรนั้นเนี่ยพี่น้องวันศุกร์จะต้องใช้เหตุผลและข้อมูลต้องชัดเจนนะคะอย่าใช้อารมณ์ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะค่ะขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้นะคะ The Star นะคะ อ่าณขณะนี้นี่ก็รู้สึกว่า อ่ารู้จักที่จะนิ่งๆได้แล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะแต่ว่าก็มีในวันพรุ่งนี้ก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ให้เราต้องเครียดแล้วก็นะคะ เครียดตึงเครียด แล้วก็มีการคิดย้อนหลังนะคะนี่อย่างนั้น และก็พี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ นะคะป้าหมอก็อยากจะบอกว่าไพ่แนะนำบอกว่าคุณอย่าคิดมากได้ไหมอย่าคิดย้อนหลังได้ไหมอย่าคิดล่วงหน้าให้มันไกลๆได้ไหมนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อ่า และก็ อีกตัวหนึ่งค่ะ ไพ่ทักบอกว่า ถ้าสมมติว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่ปวดหัวปวดไมเกรนโรคกระเพาะหรืออะไรเนี่ยนะคะภูมิพงภูมิแพ้ ถ้าสมมติว่าเคยเป็นแล้วมันหายไปแล้วมีโอกาสที่จะหวนกลับมานะคะพี่น้องวันเสาร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษละค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนไพ่ทักดีค่ะ ยังคงขายของดี นะคะยังคงขายของดียังคงมีเม็ดเงินเข้ามาและมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะถึงไม่มากมายแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมคะพี่น้องวันเสาร์เนาะและเขาบอกว่าถ้าจะได้เงินในวันพรุ่งนี้ก็จะมีอ่าผู้ที่อายุน้อยกว่าเรานำช่องทางในเรื่องของการหาเงินมาให้เราหรือนำโชคลาภมาให้เรานั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้โอเคนะคะค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ฉะนั้นนะคะเห็นเลขปู่แล้วยังเบลล่ามาดูเลขปู่ให้หน่อย เบลล่ามาดูเลขปู่ให้หน่อยเบลล่า มาดูเลขปู่ให้หน่อยนะคะอ่าป้าหมอก็ อยากจะให้พี่น้องนะคะ มีโชคมีลาภเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะหลับให้สนิทฝันให้ดีอย่าเครียดนะคะพี่น้องขานะเอาอย่างนั้นกันนะ เริ่มเดือนใหม่และเป็นเดือนที่ส่งท้ายปีด้วยนะคะก็อยากให้เฮงๆนะคะให้โชคดี นะให้มีเงินมีทองเข้ามาแบบฟุกๆนะคะพี่น้องคะเอาอย่างนั้นกันเอาละ เลขอะไรล่ะเห็นชัดไหมล่ะวันนี้ นะคะไม่ต้องถามว่าเลขอะไรนะคะป้าหมอดูกับพี่น้องนะดูไม่เหมือนกันเพราะนั้นพี่น้องดูว่าได้เลขอะไรก็เอาเลขนั้นไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันถูกไหมคะบางวันก็ชัดบางวันก็ไม่ชัดนะโอเคนะอ่ะถ้างั้นขอให้เฮงๆมีโชคมีลาภนะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ